ที่ตำบลพิมานมีต้นยางนามาก นอกจากเราเอามาทำไบโอดีเซลแล้วเรายังเอามาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ชื่ออรพินหลาโพค่ะ เป็นคนทำสบู่ยางนาที่บ้านพิมานค่ะ ทางปตท.ได้มาแนะนำให้เราทำน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันยางนา และเราก็คิดว่าจะมาทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นบ้าง เช่นยาหม่องสบู่ น้ำมันเขียว วันนี้จะมาทำสบู่น้ำมันยางนา ส่วนผสมน้ำผึ้งเกสลีน แล้วก็น้ำมันยางนาค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เท เกสลีนลงไป แล้วคนให้ละลาย ต่อไปก็เทน้ำมันยางนา น้ำผึ้งก็ 15 มิลลิลิตร หลังจากดับไฟแล้วก็เทน้ำมันยางนากับน้ำผึ้งลงไป คนให้เข้ากัน
วันนี้เราจะเป็นนวัตกรรมใหม่จากน้ำมันยางนาค่ะ ก็คือเราจะเอาน้ำซาวข้าว แล้วก็ผสมด้วยเกลือ แล้วก็น้ำมันยางนานะคะ อันนี้เราจะแช่ไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ แต่ตอนนี้มันจะเพิ่มความนุ่มแล้วก็ผิวอีกค่ะ
จากที่ชุมชนพี่มานะครับเขาได้นำน้ำมันจากยางนาเนี่ยเรามาเป็นผลิตเป็นไบโอดีเซลซึ่งอันนั้นสร้างความมั่นคงทางพลังงานแล้ว เราก็เลยมองเห็นว่าเขาน่าจะเอาผลิตภัณฑ์จากยางนาเนี่ยเอามาทำอย่างอื่นได้ จากที่เขามีความมั่นคงทางพลังงานแล้วเขายังมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เสร็จแล้วยางนาเนี่ยเป็นต้นไม้ของพ่อ ก็ทำให้เขามั่นคงแล้วเขายั่งยืนเนื่องจากว่ายางนาอยู่ได้เป็นร้อยปี